ไปดูกรณีของ SISB ล่าสุดทางคุณยิวฮอกโคนะครับ CEO ก็เปิดเผยถึงแนวโน้มธุรกิจในช่วงครึ่งหลังของปี 2568 โดยระบุว่ามีทิศทางการเติบโตที่ดีต่อเนื่อง โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนนะครับมาจากการเป็นช่วงเปิดปีการศึกษาใหม่ และการเปิดรับนักเรียนเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันหลักสูตรนานาชาติของบริษัท ที่ถือว่าเป็นการพัฒนานักเรียนแบบองค์รวม ที่เขาเรียกว่า Holistic Student Development เนี่ยมีความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการผู้ปกครองในยุคปัจจุบัน อีกทั้งที่ผ่านมานะครับก็มีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งมีส่วนช่วยในการรักษาความสามารถด้านการแข่งขันและสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืน สำหรับแผนดำเนินงานในระยะ 3 ปีนะฮะคือนับจากปีนี้ไปถึงปี 2570 บริษัทก็ตั้งเป้าหมายในการที่จะขยายจำนวนที่นั่ง เพิ่มอีก 1,300 ที่นั่ง โดยแบ่งเป็นที่แคมปัสประชาอุทิศนะฮะในเฟส 3 จำนวน 600 ที่นั่ง ในระดับมัธยมปลาย ซึ่งก็คาดว่าจะเปิดใช้งานได้ตั้งแต่ไตรมาส 1 ของปี 69 ก็คือปีหน้าเป็นต้นไป พร้อมกันนี้ก็จะมีการขยายโรงเรียนนานาชาติแห่งที่ 7 ในพื้นที่รังสิตจังหวัดปทุมธานี เพื่อรองรับนักเรียนใหม่นะฮะจำนวน 700 ที่นั่ง โดยมีกำหนดเปิดให้บริการในช่วงเดือนสิงหาคมของปี 2570 ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของงบไตรมาส 2นะครับทางคุณยิวฮอกโคเองก็บอกว่าวันที่ 13 สิงหาคมนี้ครับบริษัทก็จะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่ออนุมัติผลการดำเนินงานไตรมาส 2นะครับแล้วก็จะมีการแจ้งงบการเงินในวันเดียวกันนะครับโดยคาดว่าผลประกอบการเนี่ยจะเติบโตมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นในทุกไตรมาสส่วนแนวโน้มของไตรมาส 3 ก็ถือว่าเป็นคาดว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากไตรมาส 2นะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่โดยมีนักเรียนที่รอเข้ารับการศึกษามากกว่า 500 คน ก็แบ่งเป็นนักเรียนที่เป็นชาวไทยนะครับ 60-70% ส่วนนักเรียนที่เป็นชาวต่างชาติก็ประมาณ 30-40% และก็พร้อมกันนี้ก็จะมีการปรับค่าเทอมขึ้นนะครับเฉลี่ยประมาณ 3-5% ก็โดยจะพิจารณาให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
ดูจากอัตราการเติบโตของผลประกอบการพี่สุภชัยฮะตลอดจนโครงสร้างของรายได้นะ
ครับ
ปัจจุบัน SISB ที่ซื้อขายบนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธินะครับหรือว่า PE ratio เนี่ย 16.3 เท่า ก็ดูแล้วในแง่ของ valuation เมื่อเทียบกับการเติบโต
ครับ
นะฮะหรือถ้าจะไปดูอีก ratio หนึ่งคือ PEG to ratio เนี่ยปัจจุบันถือว่าต่ำกว่า 1นะซึ่งต่ำกว่า
ต่ำกว่าหนึ่งนะโอ้โห
1 ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเครื่องบ่งชี้ในเบื้องต้นได้ว่าราคาหุ้นนะฮะยังแกว่งตัว ในกรอบด้านล่าง
อ่า
นะฮะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้สะท้อนภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานได้ดีเท่าที่ควร
ครับ
นะฮะก็ถือว่าราคาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำ สำหรับ SISB หลังจากก่อนหน้านี้เองก็ต้องยอมรับนะครับราคาหุ้นโอ้โหนี่ปรับย่อลงมา
ครับ
ลึกซึ่งส่วนหนึ่งก็คงจะมาจากความกังวล
อือฮึ
เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจนะฮะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยในแง่ของกำลังซื้อ
อา ครับ
นะในแง่ของกำลังทรัพย์
อืม
จะส่งลูกหลานต่อไหวหรือเปล่า
อาใช่
ให้เข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
นะฮะแต่ก็ดูจากแผนการขยายแคมปัส
อือฮึ
นะฮะแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าตลาดโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันอาจจะเป็นตลาดเฉพาะ
อาๆ
ที่กลุ่มผู้ปกครองเองเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเรียกว่าไม่ได้มีความ อัตราของความผกผันไปตามภาวะเศรษฐกิจ
อาๆใช่ๆ
ใช่ไหมฮะก็คือแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่กำลังซื้อกำลังส่งเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ยังสามารถที่จะให้บุตรหลานเนี่ย ได้รับการศึกษานะฮะได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
งั้นก็ติดตามดูนะฮะผลประกอบการเดี๋ยวรอดูงวดไตรมาส 2นี้ก่อนก็น่าจะเป็นเครื่องชี้วัดที่ดีแล้วด้วยราคาหุ้นที่ปรับลงมาลึกขนาดนี้เนี่ยพี่สุประชัยฮะ
อา ครับ อือฮึ
ก็ถ้างบ Q2 ออกมาดีต่อเนื่องก็น่าจะได้เห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเรื่องของโครงสร้างรายได้ของ SISB
อือฮึ
ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมลืมนะ
อะฮะ
ที่ไม่อยากให้ลืมเนี่ย
ครับ
คือตอนเข้าตลาด
อืม
ใหม่ๆนะ
อือฮึตอนเข้าตลาดนะ
คือช่วงนั้นเนี่ย SISB ก็มี เรียกว่ามีจังหวะในการที่จะเข้ามาซื้อขาย
อือฮึ
ในตลาดรองเนี่ย
ครับ
หลายครั้ง
อาหลายครั้ง
นะฮะ จนพอมันใกล้จะสุกงอมอยู่ครั้งหนึ่งก็เตรียมจะเข้ามาซื้อขายแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ แต่ไปติดปัญหาเรื่องหนึ่งในเรื่องการบันทึกรายได้ค่าแรกเข้า
อาๆค่าแรกเข้าค่าแรกเข้า
จำได้ใช่ไหม
อาใช่ค่าแรกเข้าค่าแรกเข้า
คือค่าแรกเข้าเนี่ยก็เก็บเป็นก้อนเดียว
อือฮึ อาเป็นก้อนได้เงินมาเป็นก้อน
ถูกไหมฮะได้เงินมาก็อยู่ในแบงก์ของบริษัท
อืม อาใช่ของบริษัท
คือค่าแรกเข้าเนี่ยมันก็ถือเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ของ ธุรกิจโรงเรียน
อาๆใช่ครับ
นะ แต่ทีนี้ในแง่ของการ วางบรรทัดฐาน
อือฮึ
เกี่ยวกับการบันทึกบัญชี
ครับ
ของหุ้นโรงเรียนซึ่ง ย้อนกลับไปเนี่ย
ครับ
ในอดีตเราไม่เคยมีหุ้นโรงเรียน
<chuckles> ใช่ไม่มีเลย
ในตลาดหุ้นมาก่อน
อาๆใช่ไม่มีครับ
ถูกไหมฮะ SISB เป็นเจ้าแรกและก็ยังคงเป็นเจ้าเดียวในปัจจุบัน
อือฮึ อือฮึ
คือตอนนี้มีออนซีริน
อาออน
ที่เขามีโรงเรียนนานาชาติอยู่ในพอร์ต
อยู่ในพอร์ตใช่
แต่เขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นหลัก
ถูกใช่
โรงเรียนนานาชาติเนี่ยเป็นเพียง asset ชิ้นหนึ่ง
อาๆใช่
ซึ่งต่างกับ SISB
ครับ
ที่เป็นธุรกิจโรงเรียนนานาชาติเลย
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่พอบอกสมมติบันทึกค่าแรกเข้า10,000นะสมมติค่าแรกเข้า 10,000 ต่อหัวเนี่ย
อือฮึ
มีคำสั่งจากหน่วยงานกำกับดูแลคือกลต.
ครับ
นะที่ต้องการที่จะสร้างบรรทัดฐาน
อืม
นะฮะในแง่ของการบันทึกบัญชีว่าไอ้10,000เนี่ยมันจะเอามาบันทึกเป็นรายได้ทั้งก้อนไม่ได้ในคราเดียว
อืม อ๋อไม่ได้ราคาเดียวทั้งก้อนไม่ได้นะแม้ว่าเงินสดเข้ามานะเต็ม
เงินสดอยู่ในแบงก์แล้ว
ในแบงก์แล้วเออแต่บันทึกไม่ได้
บันทึกไม่ได้ในคราเดียว
เออ ในคราเดียวครับ
นะ มันจึงเป็นที่มาของการที่เขาก็ต้องไปคิดสูตร
ครับ
แล้วก็เคาะ Magic Number
อ่าฮะ
ออกมาตัวหนึ่ง
ครับ
ออกมาตัวเลขหนึ่ง
อ่า
นะฮะซึ่งไอ้ตัวเลขนี้มันก็จะเบสนะฮะหรือวางรากฐานอยู่บน
ครับ
จำนวนปีที่นักเรียนแต่ละหัว
อือฮึ ครับ
ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในเครือของ SISB
ใช่
ก็ได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 6 ปี
6 ปีสำหรับ10,000นะ
ก็โอเคเดี๋ยวผมจะไปถึงตรงนั้น
หนึ่ง อ่าฮะ
6 ปีสำหรับนักเรียน 1 หัว
หนึ่งหัวอ๋อ6 ปี
โดยเฉลี่ยที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในเครือของ
ครับ
SISB
อ่าอ่า
จึงต้องเอาตัวเลข 6 เนี้ย
ครับ
มาหาร
อื
10,000 แล้วก็ทยอยรับรู้ตรงนี้ไปเป็นระยะเวลา
ม
6 ปี
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ใช้ตัวเลขหมื่นมันหารไม่ลงตัวขออนุญาตขยับเป็น 12,000 แล้วกัน
อ่า
สมมติค่าได้เข้า 12,000 6 ปีนั่นเท่ากับบันทึกปีละ2 ปีละ
ครับ ประมาณ
2,000
2,000 ล้าน2,000 2,000 2,000 บาท 2,000 บาท
ปีละ 2,000 จาก 12,000 หาร
อ่า
6 ก็คือ
ใช่
2,000 นะ
ครับอือฮึ
ก็นี่ฮะที่ผมกำลังพูดถึงว่าแม้นว่า จำนวนนักเรียนไม่เพิ่มเลยนะ
อือฮึ
แม้นว่าค่าการศึกษาไม่เพิ่มเลยนะ
ครับ
แต่เขามี พูของรายได้
อ่าอ่า
ที่มันสะสมไอ้ค่าแรกเข้าตรงนี้เอาไว้อยู่แล้ว
ครับ
ไว้ให้ทยอยรับรู้ ได้ในแต่ละปี
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งนั่นเองก็จะเป็นปัจจัยในการสร้างการเติบโต
ครับ
ให้ได้ในแต่ละปีอีกเช่นกัน
เออเออเออ
เพราะในแต่ละปีมันมีเพิ่มเข้ามาไง
อ๋อมันเป็นการ secure รายได้ขั้นพื้นฐานไว้ก่อนนะ
ถูก
เออขั้นพื้นฐานไว้ก่อนเออ
แล้วมันเป็นรายได้ที่
ครับ
มันนอนมาเพราะมันแช่อยู่ในแบงก์อยู่แล้ว
<laughs> เออใช่ใช่
แค่วิธีการบันทึกบัญชีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ทั้งจำนวน
อืมอืมอืมนะฮะ
แต่ค่าแรกเข้าเนี่ยไม่ใช่หมื่น
ครับ
12,000ที่คุยกันเมื่อกี้นะเมื่อกี้ตัวเลขสมมุติ
เออสมมุตินะ
มันมากกว่านั้น
นะ มากกว่านั้นมากกว่านั้น
มากกว่านั้นเยอะ
เยอะเยอะเยอะเลยเยอะเลยครับ
โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
โอเคน่าจับตามองครับราคาหุ้นนี่ทรุดตัวลงมา ค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียว